โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม PLAY TOGETHER อีกแล้วนะทุกคน แล้ววันนี้ผมก็จะไปเล่นในโหมด ขอเรียกว่าโหมด Fall Guys แล้วกัน เพราะว่ารูปแบบการเล่นมัน คล้ายๆกันเนาะ โอเค แล้วผมก็จะไปเล่นให้ดูเลยแล้วกัน ขอต่ออีกสัก part สอง part นะกับเกมนี้ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะทุกคน ไปเลยเกมปาร์ตี้ Let's go โอ้ด่านนี้ง่าย อยากได้ด่านที่มันแบบแปลกใหม่บ้างอะไม่มีบ้างเหรอ โอเค Let's go เพื่อน โอ้ง่ายง่ายง่ายแบบนี้ สีเหลืองก็เป็นจุด checkpoint นะทุกคน ตกไปก็จะได้ขึ้นมาที่ตรงนั้น โอเค ง่าย ง่าย แบบนี้ง่าย วาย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โดดไปดิไอเตี้ย โอ้ยอะไรวะ โอ้ช้าติดไอคนนั้นเมื่อกี้ โอ้ย จะโดดก็ไม่โดดขวางทางอยู่นั่นแหละ โอ้ จะบ้ากะละมัง ใจเย็นใจเย็น มีคนเข้าไปแล้ววะ แต่อันนี้ก็เอา24คนนะ ถ้าใครเข้าไม่ทันก็ตกรอบไปนะ ไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค เข้าจุด checkpoint อย่าอย่าอย่า โอเค เข้าเส้นชัย โอเค ตกกี่คนเนี่ย รอด15คน ด่านต่อไปเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห ด่านนี้แบบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยด่านเนี่ย คือถ้ามันตกก็คือแบบเริ่มเข้าเส้นชัยใหม่เลยอะทุกคน มาที่จุดสตาร์ทใหม่เลยอะด่านเนี่ย ต้องพยายามอย่าตก ตกแล้วก็ซวย <laughs> ถ้าวิ่งคือแบบ ตลกอะ <laughs> ด่านนี้เอา10คนนะทุกคน ใครเข้าไม่ทันก็ตกรอบไป เนี่ยมันจะเป็นก้อนเมฆก้านอยู่แบบนี้ต้องรีบกระโดดไปอุ้ยนึกว่าจะไม่รอดละ โอเค let's go ได้อยู่ วาย ตรงนี้จุดคลายแมท จ้าย นึกว่าจะไม่รอด <laughs> นึกว่าตก บางทีผมชอบตกก่อนไอ้ตกตรงนี้ตลอดเลยมันจะมีช่องว่างไอ้ตรงเนี้ย ตกไปตลอดเลย คนนี้จะแบบตามทำไมเนี่ย <laughs> เหลือ10คน เหลือ10คน โอเคด่านต่อไปเป็นอะไรเอ่ย โอ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นวะ ระวังพื้นถล่ม3 2 1โอเคไปเลยต้องไปที่อื่น โอเคต้องจุกไปที่มันสั้นๆถ้าสั้นๆแล้วรีบไปที่อื่นเลย แบบนี้ อันนั้นสั้นแล้ว อันนี้จะสั้นเร็วเนี่ย <laughs> ไม่นะกิฟ เดาถูกเดาคือเดาไม่ถูกเลยว่ามันจะถล่มอันไหนก่อน เวลาก็จะนับถอยหลัง23วิ วาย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  อุ้ยอุ้ย คือต้องยืนอันที่ว่าไม่ถล่มจนกว่ามันจะสั่นแบบนั้นแล้วเราค่อยเดินไปที่อื่น ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าอันไหนมันจะถล่มก่อน เนี่ยแบบเนี้ย2 1 0โอเคผ่านนะครับทุกคน <laughs> คนอ้วนนั้นตกไปละ ตอนนี้ก็เหลือ5คนสุดท้ายนะทุกคน กาแล็กซี่การแข่งขันของฮีโร่ล่ะ วิ่งอีกแล้ว โอเคจัดไป 1 go ถ้าวิ่งโคตรปั่น ด่านนี้ก็เหมือนเคยนะ ตกไปเริ่มที่ใหม่ พยายามอย่าตก โดด โดด ต้องเข้าที่หนึ่ง ว้าย เย้ เข้าเส้นชัย ด่านนี้เอา3คนนะทุกคน โอเค ก็ผ่านด่านไปนะจ๊ะ ด่านต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ไม่ได้อะไรอ่ะ ด่านนี้ไม่เคยเล่นวะ การแข่งวัดดวง ยังไงวะ มีทะลุมิติด้วย โอ้ แล้วมันเป็นตะแคงข้างทำไมล่ะเนี่ย ด่านแข่งวัดดวง อ๋อ วิ่งช้าๆอย่างงี้ วิ่งช้าๆอย่างงี้เลยเหรอ เฮ้ย ติดด้วย เฮ้ย ผมจะอยู่อันดับโลกปะเนี่ย เฮ้ย มาผิดทาง นี่ไงล่ะ วัดดวงอะ เฮ้ย ด่านนี้เอาคนเดียวนี่ว่า ซวยละ ไม่ทัน ไม่น่าจะทัน ทางตันอีกอะ โอ้ คนนั้นน่าจะชนะไปละ โอ้โห แล้วมันเป็นแบบตารางหมาก เป็นขอบวงกตด้วยสิ เฮ้ย อะไรเนี่ย จอยบังคับยาก แพ้ว่ะทุกคน วัดดวงจริงๆ โอเค คนนี้ได้ที่1นะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนกับเกมในโหมดFall Guys ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้หรือเกมนี้ แล้วอยากให้ผมทำอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอคลิปใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน